คุณวุฒินะครับกับผมนายธนินรัตน์กฤษสันทัศน์ธันวรินทร์นะครับ วันนี้ก็เป็นสายครูผู้สอนนะครับ ก็ อยากจะแนะนำตัวเองนะครับ ด้วยบริบทของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวันวิทยาศาสตร์นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ก็ประวัติการศึกษานะครับ ปริญญาตรีนะครับ จากสาขาวิชาประถมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ จากนั้นนะครับก็ได้รับโอกาสนะครับไปเรียนที่ เดนเวอร์โคโลราโดสหรัฐอเมริกา 1 ปีนะครับ ก็คือ ESL English as a Second Language นะครับ แล้วก็ ปริญญาโทนะครับสำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาวิทยาการวิจัยทางการศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ครับ อัตลักษณ์ส่วนตัวนะครับ อันนี้แฟนวาดให้นะครับ ก็คือคุณครูฟาดนะครับ ชื่อยาวครับ นอบน้อมนะครับ ควบกล้ำชัดเจนนะครับ ให้โอกาสลูกศิษย์เสมอครับ เป็นคนตลกนะครับ รู้คุณแผ่นดินนะครับ ชอบใส่ผ้าไทยครับ พูดเร็วนะครับ คุณครูเจ้าระเบียบครับ สอนเสียงดังนะครับ กตัญญูนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสวยนะครับ ในบริบทนะครับครูโยมีหลายบทบาทครับ ขณะนี้นะครับก็เป็นคุณครูประจำชั้นป.5/3 นะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ แล้วก็ ยังเป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ครูสายชั้นป.5 เราน่ารักนะครับ เรามาเริ่มจาก PA ตัวชี้วัดแรกนะครับ ก็คือด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็คือ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรนะครับ เราก็มีการประชุม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีการเผยแพร่หลักสูตรครับ ในส่วนของ 1.2 นะครับ การออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ เราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเรานะครับ มีการพัฒนาผลงานเรื่อยๆนะครับ หลักสูตรเราจะมีการปรับปรุงทุกปีการศึกษานะครับ ครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เรา มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบปกติ แล้วก็จะมีแผน Active Learning ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ของเรานะครับ ส่วนของการสร้างและพัฒนาสื่อนะครับ เราก็มีสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ หรือแม้แต่เป็นสื่อทำมือนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทของการเป็นนักเรียนนะครับ 1.5 นะครับ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับ เราใช้เทคนิควิธีแบบยืดหยุ่นครับ ยืดหยุ่นในที่นี้คืออะไร คือเราประเมินผู้เรียนจาก สภาพจริงครับ เก่งประเมินเก่ง อ่อนประเมินแบบอ่อนนะครับ เราในฐานะที่ครูเป็นครูมา 10 ปีนะครับ ไม่ได้เก่งหรอกครับ ก็คือสวยเป็นหลักเนาะ แต่เราก็จะรู้บริบทของผู้เรียนนะครับ ครับ 1.6 ครับการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหานะครับก็ในปีพ.ศ. 2565 เนี่ยได้ทำวิจัยเกี่ยวกับการพูดนะครับภาคเรียนที่ 2 เพราะว่ามันเป็นปีงบประมาณ 2566 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Best Practice นะครับได้ทำเกี่ยวกับการ อีกนะ Best Practice ได้ทำเกี่ยวกับการพูดเช่นกันนะครับก็คือเป็นครูโยสอนไทยเด็กโอเคผ่านกระบวนการ PLC นะครับ ต่อไปนะครับเป็น 1.7 ครับการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม ในห้องเรียนและพัฒนาผู้เรียนนะครับก็เรามีป้ายนิเทศจัดบริบทคือเราเน้นในส่วนของก็คือเป็นแบบว่า Happy Home ครับก็คือเรียนให้เหมือนบ้านประมาณนี้นะครับก็มีความสุขนะครับอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีนะครับก็คือเรามีโครงการก็คือเป็นโครงงานคุณธรรมนะครับในปี 2565 เนี่ยในปีงบประมาณ 2566 เนี่ยเราทำโครงงานคุณธรรมคือล้างห้องน้ำแสนสุขปลุกหัวใจรู้หน้าที่นะครับแล้วส่วนในครอบครัวคุณธรรมเราทำขัดห้องน้ำขัดเกลาใจนะครับเราก็นำมาพัฒนาในเรื่องของเวรสีประจำวันนะครับก็นักเรียนมีคุณลักษณะพึงประสงค์นะครับ แล้วก็ 2.1 จะเป็นด้านการส่งเสริมและสนับสนุนนะครับ 2.1 ก็คือจัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นรายวิชาเราก็มีการจัดทำครบครันนะครับ 2.2 นะครับติดตามการดำเนินระบบดูแลช่วยเหลือนะครับเรามีการเยี่ยมบ้านชั้นเรียนเยี่ยมชั้นเรียนนะครับ 100% แล้วก็มีระบบดูแลช่วยเหลือคือคุณแม่ลูกศิษย์เสียชีวิตนะครับเราก็มีการระดมทุนการบริจาคให้นักเรียนนะครับก็คือ 5,744 บาทนะครับ ต่อไปนะครับการปฏิบัติงานและงานอื่นนะครับก็ร่วมหมดแหละครับคือถึงแม้ว่าจะมีในคำสั่งหรือไม่มีก็ร่วมหมดนะครับเพราะว่าชอบเสนอหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทำในงานต่างๆครับผลสัมฤทธิ์ก็ นักเรียนนะครับก็ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตระดับจังหวัดนะครับซึ่งระดับประเทศกำลังจะรอประกาศนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนได้รับรางวัลเรียงความครูแดนะครับ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับการแต่งกลอนนะครับในโครงการรักไทยนะครับนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคนะครับในโครงการสารานุกรมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการประสานงานความร่วมมือของผู้ปกครองก็ใช้ LINE นะครับแอปพลิเคชัน LINE เป็นหลักนะครับการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบนะครับก็ได้พัฒนาตัวเองคือได้เรียนปริญญาตรีอีกหนึ่งใบครับเป็นสาขาภาษาไทยนะครับแล้วก็ได้เรียนก็คือเป็น non degree ที่จะต่อในปริญญาเอกนะครับก็คือเป็นหลักสูตรเครื่องมือดิจิตอลนะครับในการประเมินสมรรถนะผู้เรียนของคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นะครับผลสัมฤทธิ์ที่ได้ในการพัฒนาตัวเองนะครับก็ได้เป็นครูประถมดีเด่นปีนี้นะครับของจังหวัดสมุทรปราการครับแล้วก็ผลงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารคุรุสภาวิทยาจารย์ TCI กลุ่ม 2 นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัล Best Practice ระดับยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ได้1โรงเรียน1นวัตกรรมระดับเหรียญเงินนะครับใช้กระบวนทัศน์ของคิดใฝ่รู้โมเดลนะครับต่อไป PLC นะครับก็ได้เป็นคุณครูต้นคุณครูอะไรนะคุณครูต้นเรื่องครับของโรงเรียนบ้านปางเป๋ยจังหวัดน่านนะครับก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับแล้วก็ใน PLC ปีนี้เราทำเกี่ยวกับการพูดเชิงสร้างสรรค์ครับ การมีการนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาผู้เรียนนะครับได้มีโอกาสได้รับใช้วิทยาลัย อะไรนะของมหิดลที่เป็นวิทยาลัยเกี่ยวกับสอนคนหูหนวกครับก็ให้เรากับคุณครูจุฑามาศได้เป็นวิทยากรนะครับ ในส่วนของประเด็นท้าทายนะครูโยทำเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เพื่อพัฒนาความสามารถในการแต่งคำประพันธ์กาพย์ยานี 11 และความสุขในการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับก็บรรลุวัตถุประสงค์นะครับเราบรรลุได้ยังไงเดี๋ยวมาดูคลิป Active Learning กันครับ อันนี้จะเป็นคลิปนะครับ อันนี้สอนกาพย์ยานี 11 นะครับ อันนี้เป็นการร้องเพลงก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นะครับก็คือผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมจริงๆนะครับ อันนี้เขาก็ต้องเริ่มจากการคำคล้องจองครับ2พยางค์3พยางค์4พยางค์เพราะว่าเราสอนในเรื่องของกาพย์ยานี 11 หน้า 5 หลัง 6 เขาก็จะต้องเราต้องปูพื้นฐานเหมือนทบทวนเขาอีกหนึ่งรอบอะครับใช่ก็เป็นกิจกรรมในห้องเรียนถ้าถามว่า Active Learning ทุกคาบไหมเป็นไปไม่ได้ครับนั่นคืออัจฉริยะบุคคล เราก็ดูบริบทของ เนื้อเรื่องที่เราจะสอนนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรม เพราะว่าเราตั้งประเด็นคือประเด็นท้าทายเกี่ยวกับกาพย์ยานี 11 นะครับและผลลัพธ์นะครับก็คือเราวัดความสุขในการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยผู้เรียนก็ได้สะท้อนออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เรียนได้สะท้อนออกมานะครับ
หมดเวลาค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้8 นาทีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็จะให้ดู
แต่ละท่านคำนวณนะคะ อย่าเกิน7 นาทีนะคะ